เรียกได้ว่าเป็นคืนที่โลกออนไลน์แทบไม่ได้นอน เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา บอสบิ๊ก หรือที่แฟนคลับคุ้นชื่อกันดี ในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ศิลปินหมอลำชื่อดังขวัญใจมหาชน ได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆ ผ่าน Facebook ส่วนตัว แต่กลับกลายเป็นประโยคที่ถูกแชร์ถูกแคป และถูกตีความต่อเนื่องยาวข้ามคืน แม้จะเป็นเพียงคำคมไม่กี่บรรทัด แต่ด้วยบริบทชีวิตของเจ้าตัวในช่วงที่ผ่านมาทำให้โพสต์นี้ไม่ใช่เพียงคำสวยๆ แต่ถูกมองว่าเป็นถ้อยคำจากใจของชายคนหนึ่ง ที่ผ่านทั้งคลื่นกระแสดราม่าคำวิจารณ์ และแรงกดดันจากสังคมมาอย่างหนักหน่วง ข้อความดังกล่าว ระบุว่า การแก้แค้นคนที่ทำให้เราเจ็บอย่างสง่างามที่สุด คือการใช้ชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จ และปราศจากความเกลียดชัง จุ๊บ เพียงแค่นี้เอง แต่กลับทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากตั้งคำถามพร้อม ๆ กันว่า นี่คือคำคมลอยๆ หรือเป็นการสื่อสารบางอย่างถึงใครบางคนที่เคยทำให้เขาเจ็บปวด หากมองผิวเผินคำว่า แก้แค้น อาจฟังดูรุนแรง แต่เมื่ออยู่ในประโยคนี้กลับมีน้ำเสียงอ่อนโยนปนเศร้า และแฝงความสงบอย่างน่าประหลาด หลายคนวิเคราะห์ว่าบอสบิ๊กกำลังนิยามคำว่า แก้แค้นใหม่ ไม่ใช่การทำร้าย ไม่ใช่การเอาคืน แต่คือการยืนให้สูงขึ้นในชีวิต โดยไม่ต้องลดคุณค่าของใคร ไม่นานหลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ทนายอริยาผู้ที่ดูแลคดีให้กับบอสบิ๊กได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อย่างเท่ครับ แม้จะเป็นเพียงประโยคสั้นๆ แต่กลับยิ่งทำให้หลายคนมองว่าโพสต์นี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเบื้องหลังที่สาธารณชนไม่อาจรับรู้ทั้งหมด พื้นที่คอมเมนต์ของโพสต์ดังกล่าว แน่นขนาดไปด้วยถ้อยคำให้กำลังใจ เช่น หน้าตาว่าหล่อ และใจเจ้าของสิหล่อกว่าร้อยเท่าหนึ่งสมองสองมือสองเท้าเกาะตัวเอง ไม่เกาะใครโคตรแมน ความสุขอยู่ที่ตัวเราอย่าเอาความสุขไปฝากใคร บอสเวอร์ชันอัปเดตหล่อได้ใจมาก หลายข้อความสะท้อนว่า แฟนคลับไม่ได้มองบอสบิ๊กเป็นเพียงศิลปิน แต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังลุกขึ้นยืนจากความเจ็บปวด จากชายหนุ่มที่เคยถูกจับตามองในประเด็นดราม่าหลายระลอก วันนี้บอสบิ๊กเริ่มถูกพูดถึงในฐานะ คนที่เติบโตทางความคิด โพสต์เดียวไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนมุมมองของใครหลายคนที่มีต่อเขา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าโพสต์นี้สื่อถึงใคร ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือบอสบิ๊กกำลังเลือกเส้นทางของความสุข แทนเส้นทางของความเกลียดชัง และนั่นอาจเป็นการแก้แค้นที่สง่างามที่สุดในแบบของเขาเอง ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจศิลปินอย่างต่อเนื่อง และขอเตือนทุกท่านให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าว และการตีความข้อมูลบนโลกออนไลน์ทุกครั้งครับ